โอ้เฮ้ยสวัสดีทุกคน ผมอ่ำเองนะ และนี่ก็คือ The Final Night 3 และมันก็คือตอนพิเศษด้วยครับผม ที่ผมทำตอนนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะได้โชว์อีก 2 ฉากจบ ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าภาคนี้เนี่ยกว่าจะได้อีก 2 ฉากจบมาเนี่ย เงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยล่ะครับผม นอกจากฉากจบแล้วผมจะพาทุกคนไปดูพิพิธภัณฑ์ของเกมนี้ด้วยนะครับ ว่าหุ่น animatronic แต่ละตัวเนี่ยเรียกว่าอะไรกันแน่ และอาจจะมีการคาดเดาทฤษฎีเนื้อเรื่องนิดหน่อยด้วยนะครับ Final Night เนี่ยก็เป็นซีรีส์เกมที่เก่าพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นเนื้อเรื่องเนี่ยมันอาจจะมีออกมาทั่วอินเทอร์เน็ตไปหมดแล้ว แต่ผมน่ะยังไม่เคยไปอ่านเลยครับ ผมต้องการที่จะเล่นเองซึมซับเองครับ แล้วก็การคาดเดาเนื้อเรื่องต่างๆในเกม Fnaf เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับในเกมแฟรนไชส์นี้ มันก็ตั้งแต่ Fnaf Original แล้วล่ะครับ ที่เราก็ต่างพากันตั้งทฤษฎีต่างๆ นานาเกี่ยวกับตัวเกม และผมก็คิดว่านี่แหละครับมันคือเสน่ห์ของเกมแฟรนไชส์ Fnaf นะฮะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูอีก 2 ฉากจบ ผมขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเนื้อเรื่องในเกม Final Night นี้ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเกม Fnaf หรือ Five Night at Freddy นะครับ เป็นอีกจักรวาลหนึ่งนะครับ อย่าเอาเนื้อเรื่องจักรวาลเกมที่เป็น canon มารวมนะครับผม โอเค งั้นเราไปดูวิธีการได้ฉากจบกันเลยดีกว่า โอเคครับ วิธีที่จะได้อีก 2 ฉากจบนั้นมันค่อนข้างมีเงื่อนไขครับ โดย 3 คืนแรกเนี่ยทุกคนจะต้องทำตามผมตามนี้นะครับ ในคืนแรกเนี่ยให้เราลุกออกจากเตียงแล้ววิ่งไปที่ hallway ครับ หันไปด้านซ้ายเราจะเจอกับตุ๊กตา GoldenFreddy หรือตุ๊กตา Fredbear นั่นแหละครับ พอกดแล้วมันจะมีมินิเกมขึ้นมาให้เราเล่น ซึ่งทุกคนต้องเลือกหมายเลข1ครับ ในคืนที่ 2 นี้ก็ง่ายๆเหมือนกับคืนแรกเลยครับผม แค่ต้องหา Fredbear Plush ให้เจอนั่นเอง ซึ่งอยู่ด้านซ้ายเราตอนเราเดินลงมาจากเตียงเท่านั้นเองครับ และเราก็จะได้เล่นอีกหนึ่งมินิเกมนะครับ ซึ่งเราก็เป็นอีวานอัฟตันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จะมี 2 ตัวเลขให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ และผมก็เลือกเลข 1 เหมือนเดิม โอเคครับ เรามาต่อกันในคืนที่ 3 เลย ซึ่งเราก็ต้องหา Fredbear เหมือนเดิม Fredbear จะให้เห็นง่ายมากครับผม เพราะว่าตัว Fredbear Plush นั้นจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ใกล้ๆนี่เองครับ ซึ่งในมินิเกมนี้เราจะได้เล่นเป็น Purple Guy ครับ หรือ William Afton นั่นแหละฮะ แล้วก็จะมีทางให้เราเลือกคือ 1 หรือ 2 ซึ่งก็เหมือนเคยครับ ผมเลือก 1 เพียงเท่านี้ก็เคลียร์เงื่อนไขแรกได้แล้วแหละครับผม แต่ยังเหลืออีกเงื่อนไขหนึ่งนั่นก็คือเราต้องเล่นซ่อนแอบกับ Chica ในทุกๆคืนให้ผ่านตลอดทุกคืนครับ หรือก็คือห้ามตายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นแหละฮะ และนี่ก็คือเงื่อนไขของการได้อีก 2 ฉากจบนั่นเองครับ หลังจากที่เราทำตามครบเงื่อนไขที่ผมบอกแล้วเนี่ย ใน cutscene หลังคืนที่4นะครับจะมีอะไรเปลี่ยนไปด้วยก็คือ ก่อนหน้านี้จะมีประตูบานหนึ่งครับที่ไม่เปิด แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยประตูจะเปิดครับ และข้างในนั้นก็คือลิฟต์ลงไป Circus Baby Pizza World นั่นเองครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับ ผมวิลเลียมอัฟตัน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในลิฟต์ที่กำลังลงไปสู่ Circus Baby Pizza World คุณและลูกหลานของคุณจะได้สนุกไปกับเกม และก็หุ่น animatronic รุ่นใหม่ และที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือพิซซ่า ลูกหลานของท่านเนี่ยจะต้องตายแน่ๆเลยละถ้าหากพวกเขาไม่ได้กลับมาที่นี่อีก แล้วก็อย่าลืมที่จะซื้อตุ๊กตากลับไปด้วยนะ เพราะมันจะได้คูปองฟรีในการเข้าชมครั้งต่อไปด้วยนะครับ ใช่แล้วล่ะครับ และด้านล่างนี้นั่นก็คือ Circus Baby Pizza World แต่เท่าที่ผมสำรวจมาเนี่ย เหมือนร้านนี้ยังจะทำไม่เสร็จเลยนะครับผม และผมก็ได้เจอกับสิ่งที่ผมไม่เชื่อสายตาตัวเองเข้าให้ครับ นั่นคือ Baby ครับ หรือ Circus Baby นั่นเอง แล้วทำไม Baby ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ แล้วสรุปแล้วเราเล่นเป็นใครกันนะในตอนนี้ อย่าบอกนะว่าใน cutscene นี้เราได้เล่นเป็นอลิซาเบธอัฟตัน ยื่นมือมาซะด้วยโอ้ เฮ้ย หรือว่าเราเล่นเป็นอลิซาเบธอยู่วะตอนนี้ ผมไม่รู้นะ เอ้ย หลังจากที่เราจบ cutscene เมื่อกี้นี้ เราก็จะได้เล่นคืนที่ 5 ตามปกติเลยครับ หลังจากนั้นพอเราเอาชนะได้แล้วเนี่ย ฉากจบอีกฉากหนึ่งก็จะบังเกิดขึ้นครับ และนี่ก็คือ Fnaf Ending นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะสื่อถึงอะไรนะ เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ ในฉากจบนี้เนี่ย เราที่เป็นอลิซาเบธที่อยู่ในตัวหุ่นเนี่ย คือยังไม่ตายนะครับ แต่ว่า ติดอยู่ในตัวของ Circus Baby นั่นเองครับ แล้วก็เหมือน Circus Baby เนี่ยจะถูกนำไปทำลายนั่นเองครับ ด้วยความที่ Circus Baby โดนทำลายเนี่ย อลิซาเบธที่อยู่ในตัวของ Circus Baby ก็ไม่น่าจะรอดตามไปด้วยครับผม โอเค ฉากจบต่อไปครับที่เป็น True Ending หรือเรียกว่า Final Night Ending นั่นเองครับ จะเป็นฉากจบเดียวกับ Fnaf Ending นั่นแหละครับ ก็คือตัวเราที่เป็นอลิซาเบธเนี่ย ติดอยู่ข้างในหุ่นนะครับ แต่ว่า เราเนี่ยจะสามารถทำอะไรสักอย่างได้ครับ เพื่อที่จะได้เอาตัวรอดไปจากสถานการณ์นี้ได้ เฮ้ย เหมือนผมจะขยับได้ ตอนนี้ผมไม่รู้ผมกดมั่วทุกอย่าง โอเค โอเค ต้องรีบละ
Karen? Karen, baby, honey, honey, no, stop struggling, Karen.
โอ๊ย เดี๋ยวนะ เราคือแคเรนเหรออะใครคือคาเรน คือ
I can't let this be known. I can't let this ruin me. I won't be needing this anymore. Circus Baby will move me forward.
What?
If only you would listen to me.
เอ๊ะแล้วคาเรนนี่เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรอะไรผมต้องวิ่ง โอ้ อ้า เอ๋แล้วต้องวิ่งไปไหนอะโอเคโอเคโอเคอะตรงไหนที่ animatronic อยู่ก็อย่าไปใช่ไหมโอเคฮะโอเควิ่งวิ่งวิ่ง ไปไหนอะผมกด shift วิ่งไม่ได้ด้วย คือสปีดโอ้อ๋อมัน warp มา อ้า Chica ไปขวา ขวาแล้วไง โอ้ทางออกอยู่ไหนเอ่ย โอ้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 ฉีดผมตายแน่ โอ้อ้าว เฮ้ เหมือนว่ามันจะวิ่งแซงผมไปแล้ว <laughs> โอเคอย่าไปมุดตรงนั้นฮะ คาเรนนี่น่าจะหมายถึงอลิซาเบธเนี่ยหรอคือแต่เป็นคนละจักรวาลกันเลยชื่อคาเรนเงี้ยปะ <laughs> อาจจะเป็นอย่างนั้นนะอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่านี่คือคนละจักรวาลนะครับ มีความเป็นไปโอ้ย โอ้แฟตแบร์ โอ้
Sweetie, it is I. Why won't you come join us?
ฮะ
Why won't you be with us again? You won't survive for long like this anyway. It won't hurt. Just let go. We can have our revenge together.
โอ้ อย่าบอกนะว่า โอ้ ว่าแล้วครับว่าทำไมพับเป็ดตัวนี้ถึงชื่อว่า The Brother ก็คือน้องชายของ ไมเคิลอัฟตันนั่นเองอ้าวว่าโอ้โหคือในจักรวาลนี้เป็น The Puppet เหรอ ว้าว แต่ว่ายังไม่เห็น SpringTrap เลยฮะ เป็นไงบ้างครับ อึ้งกันเลยหรือเปล่า ผมเนี่ยอึ้งจนอ้าปากค้างเลยแหละครับ ตั้งแต่ที่รู้ว่าอลิซาเบธชื่อว่าคาเรน และก็คาเรนเนี่ยไม่ได้โดน Circus Baby ฆ่าตายนะครับ แต่เป็นตัววิลเลียมอาฟตันเองนะครับที่ฆ่าคาเรนหรือลูกสาวของตัวเอง โดยการให้สปริงบอนนี่เนี่ยกัดเข้าไปที่หัวครับ แล้วก็อีวานอัฟตันนั่นคือ The Brother ครับผม หรือ The Puppet ที่เราเห็นมาตั้งแต่ภาคแรกนั่นแหละครับ หลายๆอย่างมันก็เฉลย แต่ว่ามันก็ค่อนข้างงงครับ และยิ่งที่งงไปใหญ่นั่นก็คือเฟสแบร์ครับผม เพราะว่าเฟสแบร์เนี่ยเป็นเสียงของแม่ของอีวานอัฟตันนะครับ งั้นก็หมายความว่าคาร่าอัฟตันนี่คือเฟสแบร์เหรอ โอ้ยงงสุดๆไปเลยแฮะ ใช่แล้วครับ และนี่ก็คือ The Final Night Ending นะครับผม ซึ่งถ้าหากเราได้ฉากจบนี้มาเนี่ย มันก็จะปลดล็อก museum ให้เราเข้าไปดูนะครับ และผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้วยกันนั่นแหละฮะ ต้องบอกว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเสียงเพลงมันค่อนข้างที่จะกวนประสาทเอาเรื่องเลยนะครับ ดังนั้นผมเลยต้องขอเปลี่ยนเพลง background ด้านหลังนะครับผม โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเลยเนี่ย ผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าในเรื่องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ canon เกมภาคหลักนะครับผม แล้วก็ในเกมภาคนี้นะครับ แน่นอนเราได้เล่นเป็นอีวานอัฟตันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะต่อจากฉากจบ Bad Ending ที่ผมได้มานะ นั่นก็คือหลังจากที่อีวานโดนเฟสแบร์กัดหัวก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับผม เพราะว่าอีวานเนี่ยน่าจะไม่ตายเลยครับ แต่ว่าที่เห็นมาตลอดทั้งเกมในภาคนี้นั่นก็เหมือนแบบสติสัมปชัญญะของอีวานเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในฝันร้ายนะครับ พูดง่ายๆว่าตัวเองเนี่ยอาจจะนอนอยู่ในอาการโคม่าอยู่ แต่สมองเนี่ยยังทำงานอยู่ครับ แบบยังทำงานว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในฝันร้ายอยู่ในโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คืออาการแบบว่าครึ่งเป็นครึ่งตายนั่นแหละครับ แล้วสุดท้ายถ้าหากอ้างจาก Final Night Ending เนี่ยก็คืออีวานจะต้องตายนะครับ เพื่อที่กลายมาเป็น The Puppet นะครับผม แม้กระทั่งฉากจบ Bad Ending นะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าหมอก็ไม่สามารถช่วยอีวานได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหุ่น Animatronic กันเลยดีกว่า โอเค เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันนั่นคือ Spring Bonnie ในที่นี้เรียกว่า Reaper Spring Bonnie ครับผม โดยคำอธิบายเนี่ยมันบอกว่ามันคือส่วนหนึ่งในจิตใจของเรานะครับ ที่แม่และน้องสาวของเราส่งมาฆ่าเราเพื่อจะนำเราไปอยู่ด้วย What? และตัวต่อไปเลยนั่นก็คือ Reaper Puppet นะครับผม ซึ่งคำอธิบายก็เหมือนกันเลยนะครับ เป็นเศษเสี้ยวความทรงจำของเรานะครับ ที่ถูกทำขึ้นมาใหม่ให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่น่ากลัวกว่าเดิม เพื่อที่แม่กับน้องสาวเราเนี่ยจะได้นำมาฆ่าเรานะครับ แล้วก็เอาเราไปอยู่ด้วย และมีเขียนบอกด้วยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนต้นไม้ ซึ่งคำว่า Reaper เนี่ยมันแปลว่ายมทูตนะครับ และต่อไปนั่นก็คือ Reaper Balloon Boy ครับผม ซึ่งในคำอธิบายเนี่ยเขียนไว้ว่า ด้วยความที่ Reaper Balloon Boy เนี่ยตัวเล็กนะครับ แต่ว่ามีแขนยาว Reaper Balloon Boy เนี่ยชอบที่จะจับเหยื่อของเขาและลากไปด้วยครับ Reaper Mangle นะครับ ก็คือ Reaper Mangle เนี่ยชอบไต่อยู่บนเพดานคลานอยู่ในช่องแอร์ และเวลาปรากฏตัวเนี่ยจะมีเสียงก่อนที่จะเห็นตัวของเธออีกนะครับ แถมยังบอกว่าไม่สามารถระบุเพศที่ชัดเจนได้ด้วย และต่อไปเลยนั่นก็คือ Reaper G Freddy ครับผม หรือก็คือ Reaper Golden Freddy นั่นเองครับ ตอนแรกผมคิดว่า Reaper Fredbear นั้นนะแต่ว่า Fredbear กับ Golden Freddy มันก็ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งในคำอธิบายนั้นก็บอกว่ามันคือโมเดลแรกของ Freddy นะครับผม แล้วก็ Reaper Golden Freddy เนี่ยจะชอบที่จะเล่นกับเหยื่อก่อนที่จะลงมือฆ่าเหยื่อนะครับผม และตัวต่อไปนั่นก็คือ Chica หรือ Reaper T Chica ครับ ก็คือ Reaper Toy Chica นั่นแหละครับ ซึ่งในคำอธิบายเนี่ยบอกไว้ว่า Reaper Toy Chica เนี่ยเป็นตัวเดียวที่สามารถพูดได้นะครับผม แล้วก็มักจะชอบเล่นเกมกับเหยื่อ แล้วก็ชอบกวนตีนเหยื่อด้วยครับ ประมาณนั้น และต่อไปนั่นก็คือ Spring Lock Chica ที่ผมได้ อ๋อ มันชื่อกริม Chica นะครับ กริมเนี่ยก็มาจากยมทูตเหมือนกัน ซึ่งอธิบายว่าเป็นเหยื่อของชุด Spring Lock Failure อีกคนหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งตายในชุด Spring Lock Chica เนี่ยแหละครับ จะว่าไปในเกมนี้ก็ทำให้เราเพิ่งเห็นชุด Spring Lock Chica ครั้งแรก ถึงแม้ว่าในจักรวาลหลักจะไม่มีก็เถอะ หรือว่ามีวะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโดนแม่และน้องสาวเราควบคุมอยู่ครับ เอาละตัวต่อไปนั่นก็คือ Grim Fredbear นะครับผม และนี่ก็คือเหยื่ออีกหนึ่งคนนะครับที่โดน Spring Lock Failure และทำให้ตายอยู่ในชุดนะครับผม ซึ่งมันเขียนว่าเป็น generation ที่ 2 ของ Fredbear นั่นเองครับ และก็ตัวสุดท้าย Shadow Bonnie นะครับ ฮะ ในนี้เขียนว่า Shadow Bonnie นี่คือวิญญาณของน้องสาวเรานะครับผม ที่ตายเนื่องจากโดนหุ่น Spring Lock ก็คือหุ่น Spring Bonnie นั่นแหละครับกัด แล้วก็กลายเป็นวิญญาณที่คอยร่วมมือกับแม่เราเพื่อที่จะฆ่าเราและเอาเราไปอยู่ด้วย เพื่อที่จะไปล้างแค้นพ่อของเราวิลเลียม อัพสตัน ปกติเธอจะเป็น Circus Baby แต่ fan game นี้เล่นใหญ่เป็น Shadow Bonnie เลยฮะ โอเคครับ แล้วดูเหมือนว่าที่เหลือนี่จะเป็นพวก concept art นะครับ นี่ฮะ Final Night 3 ตอนแรกชื่อภาคจะชื่อว่า The Final Link ครับ โอเค อันนี้คือ Chica แล้วก็ Mangle Golden Freddy หรือว่า Fredbear นะครับ แล้วก็Puppet กับ BB โอ้โห น่ากลัวจริง ๆ แฮะ แล้วก็นี่ฮะ Fredbear แล้วก็ Mangle แล้วนี่เหมือนจะเป็น map ครับผม ว่าแต่ละตัวออกมาตรงไหน ฮะ ดิปอะฮะ Ripper Freddy เหรอ มันมี Ripper Freddy ด้วยเหรอ มันมีแต่ริปอ่ะเดี๋ยว แต่ห้องด้านหน้าเราไม่เห็นเลยนะครับ ไอห้องข้างบนน่ะ สงสัยเขาไม่ได้เอามาใส่ไว้ด้วยครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตอนพิเศษของ Final Night 3 ในคลิปนี้ครับผม ก็เป็นการเดาเนื้อเรื่องไปพลางๆก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้เล่นภาค 4 เลยไม่รู้ว่ามันจะมีต่อหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เขามีอยู่ 4 ภาคอยู่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวภาค 4 คงจะตามมาไม่ช้าก็เร็วนี้นั่นแหละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย